ตรงนี้ มันจะแบบ ที่เราปั่นเมื่อ ไว้สักแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ค่ะ โดยใช้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูยำค่ะ แซ่บๆนะคะ นี่ค่ะก็เครื่องของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นค่ะ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าวัตถุดิบนะคะ มีอะไรมั่ง วันนี้จะทำยำคะน้าหมูกรอบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องใช้ตั้งโอ๋ของเราก่อน หั่นท่อนพอดีคำนะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วหอมค่ะ วันนี้เราไม่ใช้หอมเยอะนะคะ เราใช้แค่ เราไม่ค่อยเน้นหอมแขกค่ะ แต่เราจะใส่ไปนิดนึง หัวเดียวก็พอค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้บักนาวค่ะ หรือน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะคั้นรอไว้เลยค่ะ เดี๋ยวทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นพริกกันนะคะ ใส่ไปได้เลยค่ะ โอเค ปั่นแบบรวดเร็วทันใจเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาหั่นคะน้านะคะ นางเอกของเราค่ะ คะน้านะคะ อันนี้เป็นคะน้าแบบก้านใหญ่ๆนะคะ เพราะเราจะใช้ส่วนก้าน เราจะใช้ส่วนก้านนะคะ แต่ใบเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เราก็จะมา หั่นก็ ตามใจชอบเลยนะคะ อยากจะได้แบบไหน ถ้ามันใหญ่เกินไปก็ แบบนี้ดีกว่า อร่อยนะคะเมนูนี้ มันจะแบบ แซ่บๆอะค่ะ และคะน้าของเราก็จะกรอบ จะเอาใบไปหน่อยก็ได้นะคะ ถ้าจะต้องการใบก็ได้ค่ะ นิดนึง แต่อย่ามากค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยคะน้าของเราเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้คะน้าของเรานะคะสุก ได้แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทีนี้นะคะ เราจะมาเริ่มทำน้ำยำกันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาไปก่อนนะคะ
แมคโครเย็นไปลอง ตัดไอ้ ข่อยน่ะมันจะออกนะ
อันนี้เป็นน้ำมะนาวสดนะคะ คั้นเองกับมือ
จะลองแมคโครลองไป ข่อยมันจะออกนะ
แล้วก็ตามด้วยพริกค่ะ ที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย
กลัวจะไม่ออก
ทำการคนนิดหน่อย
แข็งแรงเลย
แล้วก็ใส่
ไปตี ตีเลย วางแล้วขึ้นหาไม้ไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นหมูกรอบของเรานะคะ ซึ่งเราทำไว้สักแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ค่ะ โดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาบอกสูตร ใส่เยอะๆได้เลย ใส่ ตั้งโอ๋ไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจาน เสร็จแล้วค่ะยำก้านคะน้าของเรานะคะยำก้านคะน้าหมูกรอบค่ะเห็นไหมคะน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ